ไปแล้ว
ขึ้นเลย
มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
performance ป่าวะ
อะไรใครแชทไทย
แล้วไงต่อ
แป๊บแป๊บแป๊บ
นัวอะไรกันวะ
เด็กน้อยมันร้องกันแป๊บหนึ่งนะเด่น
ทำไมอะ ทำไมอะ
ได้คืบจะเอาศอกไอ้เหี้ย อะไรวะซิดลีมึงอยากให้ยูตาลีอีกปัญญาอ่อน
โอ้ย
แป๊บหนึ่งนะเด่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อันนั้นมันไอ้นี่ของพี่นี่หว่าแป๊บแป๊บแป๊บ
สุดยอดเลยวะ
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย รีซิตให้มา20,000ตัวอยากได้ยูตาขึ้นอีก
ไอ้ยถ้าเกิดว่าซิดมันขึ้นมาอย่างงี้ผมก็โอเคนะไอ้เหี้ยแต่ยูตะนี่ไม่โอเควะ ไอ้เหี้ย ผมไม่อยากให้ยูตะมันเข้ามามันไม่อยากผมไม่อยากให้ยูตะมันมาใหม่อะไอ้เหี้ย get ป่ะ แบบแต่ถ้ามันมาแล้วก็โอ้โหเดี๋ยวหัวกะโหลกกันอีก เหี้ย
อ่าน Task Manager Task Manager ไม่แสดงแต่ต้องดูที่ไบออดปัญญาอ่อนที่ผ่านละ มันต้องโหลดโปรแกรมมาเด่น
พี่โจหาย
นั่นดิ
แต่เขาบอกว่า
ผูกคอตายไปแล้ว
เฮ้ย
เฮียไม่ดอก
เออ
ร้อนๆก็ลองร้อนๆก็กดดูก็ได้
ไปเฮ้ยไปเรียกเขามาดิเฮียหายแล้วหายแล้วมันกลับมารีใหม่แล้วไปเรียกเขาดิ
พี่ไม่รู้ว่าเด่นพี่แบบ ปกติของพี่มีตัวบอกอยู่นะ
เป็นแบบขนาดนี้แล้วอะพี่นนท์
อะไรนะ
จอมันเป็นขนาดนี้แล้วนะ
ไหนวะ ตรงไหนอะ
มันแทบจะเป็นขอบจออันใหม่ได้แล้วอะเฮีย
เนี่ยผมแชร์จอยัง
มึงส่งไหนเนี่ย
ใหญ่กว่าขอบจอเก่าอีกแม่ดูแชร์จอมา
เออไหนวะ
ตอนนี้ซื้อเซฟิตมาแล้วเอา ดี
What the fuck
ขอเล่นดีขอรหัสด้วยขอหมดเลย
bro จริงจังปะเนี่ย
จริงพี่ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมันอยู่ข้างบนอ๋อโอ้โหสภาพมึงไอ้นี่เถอะ
นี่คือเมื่อเช้านะ
ซื้อใหม่เถอะ
ขอได้ไหมอ่ะไหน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 ก็ซื้อเซฟิตมาแล้วขอใช้หน่อยขอรหัสหน่อยขี้เกียจไปซื้อต
ซื้อจอใหม่เถอะ
แต่ผมเล่น
อนมารอบหน้าหมดเพิ่มเท่านั้นครับผม
เวฟยังไง
ซื้อจอใหม่เหอะเด่นพันกว่าบาทก็มี HDMI HDMI กับจอ
ไวโอเลต
ใช่แบบพี่
ไวโอเลตจะเข้าพี่
ฮะ
ไวโอเลตจะเข้านี่จอเมื่อเช้าเป็นอย่างนี้
ฮะ
ไอ้เฮียไวโอเลตจะเข้ารอก่อนนะพี่เดี๋ยวค่อยซื้อจอใหม่
เมื่อเช้า
ไอ้เหี้ยมึง
เช้ามันจะมีรูอย่างนี้เห็นเล็ก
ไม่มีจอเล่นเกมอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูดาวแชทเหลือเท่าไหร่เนี่ยแมนซี่ว่าไงวะ เฮ้ยกูดาวเออ กูดาวเหอะเฮีย
<laughs> ผมเป็นแอดผมสงสารแอดไว้เฮีย ซิดเพิ่มแล้วไม่พออีก คือผมว่าซิดมันเพิ่มมาก็พอทนแล้วนะเว้ยถ้าเกิดยูตาเอามาอีกผมก็ไม่รู้จะยังไงแล้วอะ
ๆคือพี่คิงเขาบอกว่า
ว่า
มันจะมี สองอย่าง การ์ดจอมีปัญหากับ จอถ้าโชคดีเปลี่ยนแค่จอ
ก็นั่นแหละกลัวมันจะเป็นงั้นปลูกผักเถอะพี่
อันเนี้ ยจอมีปัญหาเว้ย
เขาบอกให้ผมปลูกผักกับพี่นนท์
ฟัก จอมันมีปัญหาเว้ย พี่ดูพี่รู้เพราะถ้าเป็นการ์ดจอป่านนี้มึงไอ้นี่มึงน็อกไปละ
อะไรอะ
เกมเกินมึงปรับขนาดนี้ไม่ได้หรอก
สามนะพี่
เฮ้ยตัวบอกใหม่เหรอ
เฮ้ยแต่เอ้ยแต่สามมันก็เป็นไปได้อยู่นะ เองลองปรับมีแบบ
ลองปรับสุดดิถ้าปรับสุดแล้ว FPS ไม่หลุดไม่อะไรขนาดนั้นนะก็
ปรับเต็มแล้วคอมดับปะ
การ์ดจอไม่เกี่ยวกับการ์ดจอละ
ถ้าปรับเต็มแล้วคอมดับมันจะเป็นไปได้อยู่ มันมีอาการแบบรันมากๆแล้วคอมดับไหม
นั่นน่ะ กด F11 เลย ปกติ อันนี้ปกติ
คือไอเพชรมันลดนะพี่มันลดเยอะมาก
ปกติ
ปกติ
การปรับกราฟิกทำให้มันกินการ์ดจอปกติแล้ว FPS ตก คือพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นที่จอเว้ยเพราะว่าแบบพี่ก็เคยเป็น แต่ของพี่แม่งลามแบบลาม
ก็ผมอันนี้ด้วยพี่ผม
เหมือนลาขึ้นอะ
ไปแคปคอมใน control panel ด้วยเป็น85คือ ตอนนั้นผมลองใช่ปะ
อ่า
ผมจะลองปรับภาพเผยผมปรับภาพกราฟิกเต็มละผมไปปรับเป็น100อ่ะกูจอฟ้าเลย
อืม
โอ้ยดีครับแกมมาดีครับโอ้โห
คือปกติมันจะเป็นที่
เฮียแกนโทริโนไอ้เฮีย
ถ้ ถ้าตัวเนี้ยปกติมันจะเป็นที่จอเว้ยจอมันจะมีปัญหาเว้ยไม่เกี่ยวกับการ์ดจอ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่การ์ดจอผมก็เก่าแล้วนะพี่
มันยังกูลืม
อืม
ลองไปให้ร้านเช็คดูก็ได้เพราะว่าแบบถ้าแบบ มีปัญหาจริงๆก็น่าจะมีปัญหาที่ตัวจออะ ก็เปลี่ยนจอก็ได้หรือว่าแบบจะซื้อจอมาเพิ่มก็ได้สักอย่างแต่เปลี่ยนจอก็ไม่แพงหรอก
กูลืมกูลืมไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตายเอามา
ไปร้านเช็คดีกว่า
พี่คิงเขาถามว่าซื้อมาจากคือเขาถามทำไมว่าซื้อมาจากไหนอยากรู้ว่าจะได้ไปถาม
อาจจะ
เออ
อาจจะแบบบอกว่าให้ไปแบบเออถ้าเกิดว่าซื้อแอดไว้ก็ไปซ่อมแอดไว้อะไรอย่างเงี้ยไป
ใช่ๆเพราะว่าแบบพวกประกันมันจะ
ไอ้เหี้ย
เคลมของบริษัทตัวเอง
S S S นี่มันมาบ่อยยังวะไม่มีหมดแล้วแหมไอ้เหี้ยขี้โม
นานแล้วอะพี่นนท์นี้ไม่สำคัญเนาะประกันหมดไปนานแล้ว
ฮะ เออถ้างั้นก็ เตรียมทำใจเลย
แม่ก็แบบ
มันจะ5 ปี
แต่จอไม่ได้แพงมากเว้ย
เผื่อว่าเอาไปซ่อมไง จอมัน1,500มันไม่เหมือนจอคอมนั่นหน่อย
เรื่องเน็ต
เออถ้าเป็นจอไอ้จอคอมอะซื้อจอคอมแยกอะ1,000กว่าบาทมันก็เล่นได้ ไม่ได้แย่เว้ยถ้าแบบไม่ได้เอามาแบบทำงานกราฟิกแบบพี่อะ
ไอเด่นจอเท่าไหร่อะ ไอเด่นจอกี่เฮิร์ตซ์อะเอางี้ดีกว่า
120 เฮิร์ตซ์
โอ้โหย
โอ้โฮ120 นิดเดียว
เยอะกว่ากูอีกเฮีย พี่ไม่รอผมตอนมีมิกอ๋อเหรอขอโทษอ่ะตอนแรกคือคิดว่านี่ไง คือยังไงก็เล่นใหม่อยู่แล้วเว้ยเพราะว่ามันมีสอง ending อ่ะเองเข้าใจปะ
เล่นใหม่ได้ไม่มี
good ending กับ bad ending เออเล่นใหม่ได้เว้ย
อีกแล้วเหรอ มี ending ใหม่อีกแล้วเหรอ
มันเพิ่งมีใหม่อะพี่
เฮ้อ
<laughs> วันนี้เลยเนี่ย
ท้อว่ะ
ไอ้นี่เลยนะ มันชื่ออะไรนะพี่
เฮ้ยมันมาบ่อยยังวะ
เกมนี้เสน่ห์ของมันคืออะไรเหรอครับซี
ฮะ ใครมาวะ เกมนี้เสน่ห์ของมันคืออะไรครับไลเรนเจอร์ใน Roblox ครับ
โน้ตบุ๊ก ใช่โน้ตบุ๊กรุ่นอะไรนะ
เนี่ย
มันไม่มีอะไรแบบโดดเด่นเลยเว้ย
Limited ปลอมแชต
แค่มันเป็นไลเรนเจอร์ ที่อยู่ใน Roblox และเป็นอนิเมะมาตีกันเฉยๆน่าคือเสน่ห์สุดๆเลย
Limited ปลอม นี่คือเสน่ห์ของมัน
<laughs> limited บอมอันหนึ่ง
ไม่ค่อยโอเคเท่าไรแต่ ก็เขาตัดสินใจ
วันนี้มีคนปลูกผักไหม
ปล่อยปล่อย
ไม่น่ามีครับ เออจานนนท์เขาบอกว่าจานนนท์เขาจะมาไลฟ์อีกทีวันที่สองครับ
เอาดีจานนนท์
เขาบอกว่าเขาจะมาไลฟ์ปลูกผักครับ
อูนนท์เขาจะมาไลฟ์เหรอ
เออ
เนี่ยแล้วโดน cooldown ไป10นาทีแม่งแชตนิ่งเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันโอ้ย
cooldown แชต10นาทีแชตนิ่งเลยเหี้ย
เดือดจัดอะ
ผมก็มีซิปแล้วนะพี่ผมก็ไปขายแล้ว
ลองไว้ก่อน อะไรวะนะ อ๋อ ลองไว้ก่อนค่อยเล่นมืดๆมันเร้าใจ เสน่ห์เหรอ แดกไฟฟ้าบ้าน เออ
แดกไฟจริงแดกไฟจริงแดกไฟเหี้ยๆเลย
เออ ก็จริงอยู่
มันแดกเหี้ยอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้กูไม่เข้าใจ
แล้วมันจะได้อะไรเยอะแยะวะเนี่ยเฮ้ย
รีกูได้แต่ Triple S อะแล้วแบบ Triple S หลุดมาเสร็จปั๊บแม่งขึ้นเป็น O บวกเลย
อยากได้โอบวกอะ
ดีจัด
อันนี้คนขี้อวดนะครับ
พี่มีตั้ง 2,000
damage มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเว้ยเอาจริงนะมันเป็นตัวแท้งอะ
ไม่สน
ถึงมันจะ nuke ทั้งแบบเออทำเถอะฟูโอบอกตัวอ้วยนี่
ไม่ได้อวยขนาดนั้นรอโกโจนี่อยู่เนี่ยผมรอโกโจนุกอยู่เนี่ย
ไม่คือสอง มันรียังไง
ก็จน
เออ
ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่วะ
โอ้ยคงนานอะ
มันจะอยู่ถึงไอ้นี่หรือเปล่าเถอะเกมมันจะอยู่ถึงเปล่า พี่ว่าอาจจะประมาณอัปเดต3ก็หายแล้ว
คือจริงๆตอนนี้คือปล่อยไอ้นี่เลยก็ได้นะไม่ปล่อยให้แบบ มันบ่นกันไปเลยเหมือนไอ้นี่ก็ได้เหมือนฟิตก็ได้นะเว้ยแบบแม่ง nerf มาแล้วแม่งปล่อยซึมไปเลยแม่งจู่ๆคนแม่งก็ซึมซับเอาเองแหละไม่มีดราม่าเพิ่มอะไรด้วยซ้ำ ผมว่าทำอย่างนั้นก็ดีนะเว้ย
คือ dev มันมาโซไง get ว่า dev มันแบบ dev มันมาโซอ่ะแบบเออต้องการอยากโดนด่าอยากโดนอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
big win จัดอะ
กูแชทไปนั่งคุยกับพี่แทนแม่งกูหมั่นไส้
อยากเล่นอาวีเล่นปะ
แล้วมาเล่นเฮียตอนนี้เนี่ย
พี่ก็เล่นไปแล้วไป
เหมือนวันนั้นไง
เออไม่วันนั้นมันนานไงพี่ เอ้ย
เออซีเอาคืนไปที่ 200 อ่ะ
มันจะมาอะไรเยอะแยะวะ ฮะ
เอาคืนไปที่200มึงอ่ะเดี๋ยวบวกให้แป๊บนึง
เดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโคตรเฮียเลยนะว่าอย่างนั้นอะ ไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรอ่ะ
อีกคนนึงปิด stream ให้อีกคนนึงเพิ่ม
เอาเขา
stream ให้อ่ะ ไอ้เหี้ย ดูดิ
200ไปดีพี่นนท์ขอดิ
ขอไอ้เหี้ยอะไรโอนมา280ไอสัตว์โอน wallet มา ยึดแม่ แม่งกูโดนหักไปเกือบ50 บาทอีเหี้ย
ทำไงได้วะ
หมดเกลี้ยงเลย
ผมไม่อยากเอาเข้าธนาคารเออเห็นใน wallet มันมีพอดีก็เรียบร้อยอ่ะ
โถ่ไอ้เหี้ยกูเห็นน้องโอนโอ้ยไอ้เหี้ยซีแม่งของจริงกูไปดูโอ้โหไอสัตว์ wallet
<laughs>
พอแล้วโอ้พอแล้ว
แต่อย่างน้อยก็เอานะเว้ยตามสัญญาแก้บนหน่อยเว้ย
เออแต่เลื่อนมันก็ต้องเยอะนะเว้ยซี
ไอ้เหี้ยเอ้ยมัน
มันเป็นตัวแท้งอ่ะ
เออมันก็เออมา เหี้ย โอ้บอกว่า
เออเลื่อนมันก็ต้องโอบวก ระยะก็ต้องโอนะเว้ยเพราะว่าแบบ
มันระยะโง่ผมเข้าใจอะ
ไอ
เกมมันคิดยังไงว่าเอาซิดมาเป็นตัวแทงไว้เหี้ย
มันพิ้วไงตัวมันพิ้วไง
มันก็จะ เดี๋ยวมันก็จะ buff เป็นไอ้นี่ตัว damage แล้วนี่คล้ายๆยูตะใช่ป่ะแรงเท่ายูตะเลยป่ะ
มันจะบัฟเป็น มันจะบัฟเป็นกึ่ง damage ละเกือบเกือบเท่า
เกือบ
ตัวมัน50,000นะเอาจริงนะถ้ามันปรับ passive นิดๆหน่อยๆปรับ stat นิดหน่อยก็พี่ว่าโอเคแล้วไม่ต้องไป buff ไม่ต้องไป nerf พี่มันหนักหรอกเพราะแบบ มึง50,000ตัวมันเอาไปเทียบกับยูตะไม่ได้อะยูตะแม่ง10,000เดียวอะ ยูตะมันสมควรแบบสมควรเป็น
อืม
limited จริง
ให้อยู่ต่ำเป็น limited อย่าเพิ่มเลย
ไม่เพิ่มหรอกลองเพิ่มดิเหี้ยเพิ่มกูเลิก
อืม มันเกินไปว่ะ
เพิ่มสิทธิ์ได้ไหมครับผมโกไม่ได้ what the fuck
ผมเจออีเวนต์หลุมดำครับในปลูกผัก มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย พ่อค้าเลิกโวยวายได้แล้วครับซิทตกเจอในกลุ่มแบนหมดนะแบงค์มาร์เก็ต ไอ้อีเวนต์หลุมดำจริงจังปะเนี่ย
คืออะไรอีเวนต์หลุมดำ
มีอีเวนต์มาในปลูกผักเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้ งงว่ะ จู่ๆว่าอีเวนต์หลุมดำคืออะไรอะ
ที่ AFK ไว้อะ เอาดีแซมแซมเอาดี
อะไรคืออีเวนต์หลุมดำวะแซมฮะ
นั่นดิ เอาดีแซม
อันนี้จริงปะเนี่ย เฮ้ยเออว่ะกูลืมเปิดเพลง เฮ้ยถ้าไม่มีใครเข้าวีมาผมไปเล่นปลูกผักจริงๆนะไอ้เหี้ย
ไอ้แซม โนโจ๊กเนี่ย
พี่นนท์ช่วยหน่อยพี่ผมอ่านไม่เข้าใจว่ะ
อะไรอะมาดู
นี่
แบบดูอยู่ เดี๋ยว แล้วอยู่ดีมีเส้นสีดำเพิ่มมาคือจุดเดียวกันหรือว่าอยู่ห่างจากที่เราถ่ายมา What
คือไงวะ
ไอเส้นสีดำที่มันเพิ่มมาจากตอนแรกอะ
GM เช็คเอ้ยเออว่ะเกมมันจะอัปเดตเมื่อไหร่นะปลูกผัก
วันนี้
กี่โมง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม ผมต้องเข้าไปประมาณ2
Yes
ทุ่มครึ่งเพราะถ้าเกิดว่ากูไม่ได้เข้าตอนนั้นกูไม่ได้เข้าเกมอื่นแน่ๆ
ต้องเข้าไป 2 ทุ่ม ต้องเข้าไป2 ทุ่ม
ผมต้องเข้าตอน2 ทุ่มอะ จะไปเอาไอ้นี่ด้วยไอ้อะไรวะไอ้นั่นอะ อีเวนต์ เผื่อได้ไหม
ไม่แล้วอันนี้คือยังไงพี่เข้าใจปะ
อะไรนะ
ไอ้เนี่ยที่พี่คีเขียนมาเนี่ย
คือมันถามว่าแบบไอเส้นที่มันเกิดไอเส้นที่มันขึ้นมาใหม่อ่ะ มันเกิดมันขึ้นมาติดกับเส้นเก่าหรือว่าขึ้นมาห่างเก็ตปะ เนี่ยกูต้องแปลไทย
วู
แล้วคิงแม่งก็บางทีก็คุยไม่รู้เรื่องนะคิงอ่ะ
้ เอ้ยแต่เขาก็เก่งนะ
แบบเขาพิมพ์มาแบบผมพิมพ์ไม่เข้าใจว่ะ
มันมาอีกแล้วเอ้ยมาอีกแล้วจริงเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยขี้โม้มาเนี่ยมาเนี่ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไปละ
กูไปแล้ว
ถ้างั้นอ่ะ กูเปิดปลูกผักเลยระเบิดแน่
ไปปลูกผักเลย2 ชั่วโมงครับรอก่อนเลย
มา
เอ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 ็กอะปลูกผักก่อนมาหนึ่ง
มามาวี มาวีพี่มา
มาหนึ่ง พี่เอาลิงก์วีมาเลย
โอ้ยอยู่ในนั่นนะ
วู้
ก็มีเฟนไหมอ่ะ
มี แต่ผมเอาไม่ได้ไงอ๋อเอออ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
มึงก็จอยเฟนมาดิน้อง
พ่อมึงไง20 บีเล่นไปทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
กูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ไหนอีเวนต์อะไรวะ
ผมถามทุกคนเลยนะเว้ย เล่นไปทำเหี้ยอะไรวะ
ใจเรารักไงเราก็อยาก
ไอ้ต้นอย่างเงี้ย ไอ้ต้นอย่างเงี้ย เพื่อนผมอย่างเงี้ยเล่นไปทำเฮียอะไรวะ
ตั้งแต่ 1.9B มึงก็ว่าเขาไม่ได้นะ
ไปด้วยไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับนี่วีส่วนตัวครับเขาไม่ให้อ่ะ เขาไม่ให้ผมอ่ะ
ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ ให้มากุลีลิงอ่ะให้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 
เออถ้าเขาให้มารีลิงก์อ่ะ
ให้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 
ไหนบอก แล้วไหนบอกเป็นอันนี้วะเรนเจอร์วะ
ไม่สนกูจะเอาอันนี้แหละกูขี้เกียจทำใหม่แล้ว <laughs> แบบเข้ามาเอ้ย
อ่า
what the hell
กูโดนบล็อกลิงก์อีก รอดู ไม่โดนอ่ะ limited 50,000เออ อย่างเหี้ยป้ากูพูดเลยนะ
limit 50,000ตัวช่ำๆก็ดีแล้วก็ผมว่าก็โอเคแล้ว50,000อย่างเงี้ยแหละเออผมว่าโอเคแล้วแหละสำหรับผมอะ I will admin abuse more as we get closer to the update ครับ จบไลฟ์พอดีอ่ะเอาเดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไร
เนี่ย
ไหนวะ ไหน
เนี่ย
ก็เสานกฮูกไง
เอามาจากไหนอ่ะ
อีเวนต์มูลิตตอนร้านค้ามา
นี่เหรอ
อืม
ใช่ป่ะนี่กล่องนี้ป่ะ มาซะเออว่ะเออกล่องนี้จริงด้วย
เออนั่นของ
อุ้ยนี่ไง อันนี้เฮียอะไรเนี่ย
อะไร
ไม่รู้ผมได้โคมไฟมหัศจรรย์อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
องค์ไฟมันกระจันมันเออเออนั่นน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ ยวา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 ย
แต่งบ้านแต่งบ้าน <coughs>
ออกมาเลย
ดูดูปิ้งมันแต่งตัวให้พี่ดิ
ทำไมวะเออก็เท่ดีครับ
แม่งกูเคะเลยไอ้เหี้ยน่ารักเฉย
เอ้ยผมชอบสไตล์นี้ด้วยเฟี้ยวๆดี
เออน่ารักดี
เอาไปเล่นดีโวเคนอ่ะบิ๊กวินจัดอะ
แปลก
อ้าวหาย
ๆอะไรหาย
โอ้โหกูหาย
ยังอยู่
ไหนอะ
สักที่อ่ะไม่รู้อ่ะ
อ้าวชิบหาย
<laughs> เหี้ยเดี๋ยวช่วยวิ่งหาเอง อ๋อ ใช่ปะไม่ใช่ อยู่ไหนวะเหี้ยอยู่ใต้ต้นไม้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรมาฝนตก
เออไม่ใช่
เชี่ยกูยิ่ง
ไอ้เหี้ยนกฮูกหาย
กูเออนกฮูกหายชิบหาย
ไอ้เหี้ยนกฮูกหายจริงไอ้เหี้ยนกฮูกหายจริงลากไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ยนกฮูกหายจริง
เออนก